ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์เบียร์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
อาจารย์ขึ้นข้างบนได้เลยเนาะ
โอ้โห เอฟ ซี เยอะจริงๆเลยนะครับ
กี่คนเนาะวันนี้
นะ
กี่คนเนาะ
พันสองร้อย
ปฐมนิเทศเด็กใหม่ทั้งหมดเนาะ
พันนี้เด็กใหม่พันสองร้อย ตรงนี้นะ
วันนี้นะคะแขกรับเชิญพิเศษของเราก็ได้มาถึงที่หอประชุมรัตนพฤกษ์ของเราแล้วนะครับซึ่งวันนี้แน่นอน กิจกรรมของเราที่ น้องๆได้มีเขาเรียกกระดาษหรือปากกาบ้างไหมเอ่ยสำหรับจดไว้ในเรื่องของการบรรยายจากท่านอาจารย์นั่นเองครับพี่แจม
น้องไหนพร้อมหรือยังคะ
น้องไดพร้อมแล้วน้องๆพร้อมหรือยังเอ่ย
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ได้ได้
แสดงว่าพร้อม ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนะคะท่านอาจารย์เบียร์ของเราวิทยากรที่จะมามอบองค์ความรู้ให้กับพวกนักศึกษาพวกเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมในการจัดกิจกรรมทักษะการอยู่รอดในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงเส้นทางของวัยรุ่นนั่นเองสู่ความมั่นคงและความสำเร็จในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงโดยอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมขอเรียนเชิญครับ
ก็ขอสวัสดีพวกเราทุกคนเนาะแล้วก็ อนุโมทนา ทุกท่านทุกคนด้วย ก็วันนี้เรามีโอกาสมาเจอกันช่วงนี้จะเป็นงานปฐมนิเทศบ่อย บ่อยหน่อยอาจารย์ก็จะไปตามมหาวิทยาลัย หลายที่ไม่กี่วันนี้ก็ เพิ่งจะไปพระจอมเกล้าพระเจ้าพระจอมเกล้าพระนครเหนือปราจีนบุรีเมื่อวันก่อนนี้มั้ง ถ้าจะไม่ผิดเด็กคณะวิศวะอาหารมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเหมือนกันก่อนหน้านี้ก็ไปพระจอมเกล้าที่กรุงเทพมารอบหนึ่งพระจอมเกล้านี่พระจอมเกล้าพระนครเหนือน่าจะไปสามครั้ง แล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสมาเจอพวกเราแล้วเดี๋ยวก็จะมีไปอีกไปอีกหลายที่เลย แต่ว่าสิ้นเดือนนี้อาจารย์ก็จะงดรับบรรยายแล้วก็จะไม่บรรยายแล้วนี่จะ น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแหละที่เราจะได้เจอกันและก็ครั้งแรกที่จะได้เจอกันแต่ไม่ใช่ว่าหมายความว่ากูตายนะกูยังไม่ตาย กูยังอยู่ แล้วก็ทีนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เรามาเจอกันวันนี้ทีนี้ถ้าใครมีคำถามอะไร ก็สามารถเอาคำถามมาให้กับอาจารย์ได้เลยแล้วก็อาจารย์จะตอบคำถามให้ ได้เขียนกันไปบ้างหรือยังเนาะ คำถามใส่กระดาษถ้าเขียนแล้วส่งมาให้อาจารย์ได้เลยโอเค แล้วก็มันจะได้ เหมาะสมกับพวกเรากันเอง กิจกรรมเรามีกันตั้งแต่เช้าแล้ว อันนี้เป็นเด็กปีหนึ่งทั้งหมด
อันนี้อันนี้คำถามครับ คำถามขออนุญาตฟังครับ
โอ้โหนี่คำถามเหรอเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ คำถามครับ
เหมือนจับฉลากชิงโชคอะไรสักอย่างนะ โอ้โหกูจะอ่านหมดชาติไหนเนี่ย ตอบเลยแล้วกันแล้วจะได้ไม่เสียเวลาอาจารย์จะพูดไปต่อไปแล้วกัน เรามาดูความปัญญาอ่อนของพวกเรานะว่าจะมากขนาดไหน ตอนนี้อาจารย์กำลังทำทำสถิติ ว่ามหาวิทยาลัยไหนเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ ปัญญาอ่อนมากที่สุด และเดี๋ยวอาจารย์ยุติบทบาทการบรรยายเมื่อไหร่เนี่ยอาจารย์ก็จะสรุป จะสรุปให้ทราบ ว่าแต่ละคนเนี่ยแต่ละมหาวิทยาลัยที่อาจารย์ไปบรรยายทำมามีทั้งหมดกี่ที่ และคำถามที่ไหนเนี่ยท็อปฮิตมากที่สุดก็คือเพอร์เจอร์มากที่สุดอย่างเงี้ยนะก็น่าจะเป็นมหาวิทยาลัยที่ ตามนั้นเลยตามสันดานนะนะ ตัวผมเรียนธุรกิจ แต่ไม่เก่งไม่เก่งอังกฤษ ครับทำยังไงดีมึงก็เรียนสิ ก็มึงมาเพื่อเรียนไม่ใช่เหรอคำถามอ่ะ เออก็มึงไม่เก่งมึงก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งไหมล่ะ เราทุกคนมันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดถูกต้องป่ะดังนั้นเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วเราเสียเงินเข้ามาแล้วในการที่จะต้องเรียนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นแหล่งของการที่เราจะเรียนรู้กับหลักเกณฑ์หลักการของการใช้เหตุผลการใช้ความรู้ทักษะต่างๆเพื่อพัฒนาศักยภาพตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมไอ้คนข้างหน้าเหมือนมองไม่เห็นอาจารย์ป่ะ ข้างหน้าไม่เห็นใช่ไหมเพราะว่าอีดอกไม้นี่มันขวางใช่ไหม โอ้ ติดดอกไม้อย่างกับงานศพกูเลยเนี่ยนะ มึงก็ทนไม่เห็นต่อไปแล้วกันนะฟังเสียงเอา จอโปรเจคเตอร์มันก็ไม่มีอีกเนาะ อยากกลับบ้านค่ะทำยังไงดีคะ ก็ห้ามมึงไว้มึงกลับไปสิ ที่นี่เขามีคะแนนให้หรือเปล่าเนาะอย่างวันกิจกรรมอย่างเงี้ย เขามีคะแนนอะไรดึงดูดเด็กนักศึกษาไหม คือคำถามบางอันมันซ้ำอาจารย์ก็จะข้ามเลยเนาะ โอ้โห ซึ่งซ้ำเยอะ คนอ่านชื่ออะไร สารแหน่ เมื่อไหร่จะลืมเขาคะ ทำไมทุกวันนี้มึงยังลืมอีกเหรอ เจ็บไม่จำนะมึง เราเจ็บเรื่องเดิมๆซ้ำๆมากี่ครั้งแล้ว มึงก็ยังไม่เคยลืมได้ไม่ว่าชั่วขนาดไหน ก็ลืมไม่ได้สักทีไอ้พวกนี้เหมือนเอาผัวมาจากเรือนจำอะนะ แล้วก็เอามาคบคือไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเลยไม่คิดจะ มีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตเลยเราจำไว้ การที่เราจะลืมใครสักคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ยากเกินไปกว่าที่เราจะลืมได้ด้วยการมองอะไรรู้ไหมมองเห็นโทษ มองเห็นโทษเยอะๆถ้าเรามองเห็นโทษในการใช้ชีวิตเราจะมีอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งนั้นเวลาเรามองเห็นเราต้องมองเห็นให้ชัดสามอย่าง อย่างแรกเรามองเห็นรสอร่อยของการใช้ชีวิตคือความสุขกับพูดได้ง่าย เรามีความสุขในการใช้ชีวิตเยอะแยะมากมายเรามีความสุขกับการกินเรามีความสุขกับการมีแฟนเรามีความสุขกับการมีเพื่อนเรามีความสุขในการใช้เงินใช้ทองเนี่ยเรียกว่ารสอร่อยของมัน ที่อะไรก็แล้วแต่ที่เราเสพทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ที่เราเสพเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้เราเกิดความสุขในใจอันนี้เรียกว่ารสชาติอันอร่อยของสิ่งที่เราเสพเข้าไป แต่เราอย่าลืมว่าไอ้สิ่งที่เราเสพเข้าไปที่เรียกว่าความสุขเนี่ยมันมีความทุกข์ตามมาด้วย เวลาเรามีแฟนเราจะมีความสุขเรื่องแฟนอย่างเดียวเป็นไปได้ไหม ไม่ได้มันต้องมีความทุกข์ประกอบด้วยดังนั้นในการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบที่เรียกว่าความทุกข์ทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตอ่ะ นั่นแหละเรียกว่าโทษอันต่ำทรามเวลาเรามีแฟนแฟนมันนอกใจเราได้ไหม ได้เวลาเรามีแฟนเรานอกใจมันได้ไหมได้ต่างคนต่างทุกข์ซึ่งกันและกันในการใช้ชีวิตเวลาเราอยากให้แฟนเนี่ยดูแลเอาใจใส่เราอย่างที่เราต้องการแต่มันไม่เป็นไปตามความต้องการของเราเราทุกข์ไหม ทุกข์แล้วแสดงว่าไม่ไอในความรักที่มันมีความสุขมันก็ประกอบด้วยความทุกข์ด้วยเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยเราจะเอาความคันตามสันดานของเราเป็นที่ตั้งไม่ได้ เราต้องใช้อะไรหลักเกณฑ์หลักการและเหตุผลในการใช้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้ชีวิตแล้วมันมีความทุกข์มากๆเราต้องมองเห็นตรงนี้ให้เยอะเพื่ออะไรจะได้มีอุบาย เป็นเครื่องออกจากสิ่งเหล่านี้ได้ เราลองหากลอุบายหน่อยไหมดังนั้นการเห็นต้องเห็นสามอย่างหนึ่งรสอร่อยสองโทษอันต่ำทรามสามอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งเหล่านั้นให้ได้ถ้าเรามีอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งเหล่านั้นได้เมื่อไหร่การที่เราจะลืมคนเก่ามันจะไม่ยากเลย ฟีลเหมือนตัวอย่างแฟนเก่าเรามันชั่วมากอ่ะมันทำเรื่องเดิมๆกับเราซ้ำๆจนเราอดทนไม่ได้สุดท้ายเราก็เลิกลากับมัน เวลาเราเลิกกับมันเนี่ยเราจะหวนหากลับไปโหยหามันอีกไหมไม่เพราะอะไรเราอยู่ทนทรมานกับมันมามากพอแล้วเหมือนแฟนเก่าเราทุกวันนี้เราจะคิดถึงมันไหมถ้าเรามีแฟนใหม่แล้วอ่ะ ไม่คิดถึงแล้วแต่บางคนก็ยังคันถึงผัวเก่าอยู่ก็มีนะ มันก็ยังมีอยู่บ้างตามเหตุตามปัจจัยถูกต้องป่ะแต่สุดท้ายแล้วถ้าเราลืมมันลืมหมดจากใจเลยอ่ะไม่เหลือความรู้สึกเหล่านั้นแล้วเนี่ยเรียกว่าเราเห็นโทษเห็นโทษจากการคบคนคนหนึ่งจนเรารู้สึกว่ามันอดทนไม่ไหวแล้วเราก็เลยบอกเลิกเขาเราจึงไม่มีความรู้สึกนึกคิดในการโหยหาระลึกนึกถึงเขาอีกเลย ดังนั้นหน้าที่เรา มองเห็นโทษของการใช้ชีวิตคู่ด้วยว่ามันไม่ได้มีความสุขอย่างเดียวนะมันมีความทุกข์ร้อนในใจด้วย ทำไมต้องชื่อ ตื่นธรรมคะ ตื่นนอนไม่ได้เหรอ เพราะกูตื่นนอนแล้วนี่ไงกูถึงได้ตื่นธรรมได้อะนะ มึงก็ตื่นสักที ขอวิธี move on หน่อยค่ะ วิธีการ move on ที่ดีที่สุด ดีที่สุดเลยนะ คือไม่ต้องอยู่กับมันอีก เดินออกมาเลยอย่าไปส่องอย่าไปดูอย่าไปเห็นอย่าไปตาม ปัญหาคือเวลาเราเลิกกับใครสักคนหนึ่งเราชอบทำอะไรส่อง Facebook TikTok ดูพฤติกรรมเคลื่อนไหวมันทุกอย่างทำไมมันเลวมันชั่วมันเลิกกับกูไปไปคบคนใหม่แต่ทำไมกูถึงมีชีวิตไม่มีความสุขแต่มันมีความสุขกับคนใหม่จังเลยอันนี้เรียกโง่ โง่เพราะอะไรเพราะมัวแต่ไปตามดูชีวิตเขา แทนที่มึงจะเอาเวลาในการไปดูแลจิตใจตัวเองแต่เอาเวลาไปตามจองล้างจองผลาญเขาว่าดีหรือไม่ดีดังนั้นถ้าเรามัวแต่เห็นภาพเก่าๆสิ่งเดิมๆที่มันตอกย้ำจิตใจเราอ่ะให้เราเกิดความล่มจมล้มเหลวเกิดความเสียใจมันจะเดินออกจากความทุกข์ได้ไหม ไม่ได้เห็นแฟนเก่าไปอยู่กับแฟนใหม่มีความสุขอีอ๋อกระนี้กระดาแต่เรากลับนั่งร้องไห้น้ำตาไหลอยู่บ้านมันจะเดินออกจากความทุกข์ใจได้ไหม มันย่อมเดินออกจากความทุกข์ใจไม่ได้ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรอย่าไปเห็นเพราะถ้าเห็นเราจะมีความทุกข์ร้องไห้น้ำตาไหลเสมอเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเห็นกับสิ่งเหล่านั้นถ้าเราไปเห็นกับสิ่งเหล่านั้นเมื่อไหร่ความทุกข์จะเข้าจู่โจมชีวิตเราเสมอดังนั้นไม่อยากทุกข์เพราะเรื่องใดเดินออกจากเรื่องนั้นจำไว้เรื่องหนึ่ง เวลาเราอยู่กับใครอยู่ในสถานที่ใด ดู หรือหาเนื้อหาตรวจตาตรวจสอบในสิ่งใดก็ตามในการใช้ชีวิตถ้าเราอยู่กับมันแล้วมีความสุขอยู่ต่อไปแต่ถ้าเราอยู่กับมันแล้วมีความทุกข์มากกว่ามีความสุขเดินออกจากมันซะภาษาธรรมเขาเรียกว่าที่ใดที่ทำให้กุศลเจริญให้ อยู่ต่อแต่ที่ใดที่ทำให้อกุศลเจริญให้เดินหนีออกมาจากมันซะออกมาจากมันซะอย่าไปยุ่งเกี่ยวข้องกับมัน เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเลิกกันแล้วก็เลิกกันไปอย่าไปตามส่องชีวิตเขาว่าเป็นยังไง เพราะสุดท้ายภาพ ที่เราเห็นซ้ำๆเราจะเจ็บซ้ำๆไม่เลิกและคนที่เจ็บที่สุดคือใครทุกข์ร้อนเพราะสิ่งใดด้วยการไปโหยหาถึงอดีตที่จบไปแล้วอย่ามัวแต่ไปรอคอยถึงอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นทำปัจจุบันขณะนี้ให้ดีที่สุด ตอนนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ ถ้าระหว่าง นี้ เผื่อมีใครใช้ไมค์ถามถามอาจารย์ได้ นะ ปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่เพราะเราถึงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ถ้ามีคนพูดถึงเราในสิ่งที่ไม่จริงล่ะ พูดถึงสิ่งที่ไม่จริงก็มันไม่จริงอยู่แล้วจะไปกังวลทำไมปล่อยไปเลยตามเหตุตามปัจจัย อาจารย์เคยเจอดราม่าในการใช้